สวัสดีครับ มื้อนี้มากินเมนูนะครับผม เป็นต้มยำปลาบึกนะครับผม แซ่บๆ นำกันครับ เพราะว่ามื้อนั้นต้มไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ได้มาเกือบ 2 โลนะครับ เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็เลยจัดต้มยำเลยนะครับผม อากาศหนาวครับ อยากซดน้ำร้อนๆ มาๆ ครับ แซ่บๆ นำกันเลย โอ้โห เบิ่งเนื้อ เบิ่งเนื้อครับ เบิ่งเนื้อครับ อู้ เนื้อเขาสวยมาก ขออนุญาตใส่มือเลยนะครับ ลุยเลย ฮ้อน มาครับ โอ้ เข้มข้นมาก หนังเขาจะแซ่บมากนะครับ หนัง ฟินมาก ครับ เนื้อแบบเน้นๆ เลย ต้องบอกว่าเนื้อเน้นๆ นะครับ โห เบิ่งเนื้อครับ โอ้ย เนื้อเขาจะแซ่บมากนะครับ เนื้อจะแน่นมาก โอ้โห เนื้อแน่นๆ เลย โอ้โห เบิ่งครับแต่ละคำ มา มาครับ มา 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 โอ้ย เอาลูกโดดใส่น้ำเนี่ย มาครับ มันมากนะครับ เนื้อก็มัน โอ้ อันนี้เป็นส่วนที่แซ่บที่สุดในปลาบึกนะครับผม เบิ่งมันนะครับ ท้องนะครับ เป็นท้อง ช่วงท้องนะครับ มันขนาดเลย โอ้ มาครับ โอ้ ละลาย เด็ด ละลายในปากครับ คักอีหลี มาอีกนะ โอ้ ละลายครับ เบิ่งครับ ไข่ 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 มีไข่นำ โอ้ เด็ด เด็ด เบิ่งครับเนื้อเขา โอ้ สะออนหลาย มันฮ้อนนะครับ มันฮ้อน มันฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน โอ้ แซ่บ มันครับ สุดๆ ครับ เด็ดมาก